สวัสดีครับ เราอยู่กันกับ FORD RANGER WILDTRAK รถยนต์ Ford ถือได้ว่าเป็นรถยนต์ที่เพียบพร้อมไปด้วยระบบความปลอดภัยและความสะดวกสบาย วันนี้ผมมี1ฟังก์ชันมานำเสนอ นั่นก็คือระบบสั่งงานด้วยเสียง ปุ่มเดียวจบครบทุกความปลอดภัย จะเป็นยังไงเราไปดูกันครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถแล้วนะครับ ถ้าหากเราเคยเชื่อมต่อบลูทูธกับรถยนต์ เพียงแค่คุณเปิดบลูทูธไว้ระบบก็จะเชื่อมต่อให้เองโดยอัตโนมัติ ผมจะสาธิตการสั่งงานด้วยเสียง โดยการกดปุ่มนี้ที่พวงมาลัยนะครับ และรอจนแถบสีเขียวขึ้นเราจึงเริ่มสั่งงานด้วยเสียงได้ อันดับแรกผมจะขอเปิดแอร์ก่อนนะครับ เปิดแอร์เย็นสุด
กำลังตั้งอุณหภูมิต่ำสุด
ตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ผมก็เลยเลือกเป็นเปิดแอร์ที่อุณหภูมิต่ำสุด แต่นอกจากนี้เรายังสามารถสั่งเป็นตัวเลขบอกอุณหภูมิได้ว่าเราต้องการที่อุณหภูมิเท่าไหร่ ต่อมาเดี๋ยวผมขอเปิดเครื่องเสียงก่อนนะครับ FM 99
กำลังเปลี่ยนช่องเป็น FM 99
การกีฬา ครบทุกเรื่องสุขภาพและท่องเที่ยว
การเปลี่ยนคลื่นวิทยุเป็นเรื่องง่าย เพียงแค่เรากดปุ่มสั่งงานด้วยเสียง และบอกชื่อคลื่นวิทยุนั้นๆที่เราต้องการ นอกจากนี้ถ้าเราต้องการฟังเพลงจาก USB เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงโดยการบอกเป็นชื่อศิลปินหรือว่าชื่ออัลบั้มได้ด้วยนะครับ อ๋อ มีข้อความเข้ามาพอดี ผมขออนุญาตอ่านก่อนนะครับ อ่านข้อความที่1
ข้อความ1คุณเตอร์ช่วยนัดหมายเข้าเช็คระยะรอบแรกให้ผมหน่อยครับ
มีลูกค้าต้องการนัดหมายเข้าเช็คระยะ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตโทรลงนัดหมายให้กับลูกค้าก่อนนะครับ โทรหาฟอร์ดรุ่งเจริญ
02-385-1551 โปรดกล่าวโทร ลบ หรือกล่าวหมายเลขต่อไป
โทร
กำลังโทร
สวัสดีค่ะ บริษัทรุ่งเจริญพัฒน์จำกัด ฟอร์ดเทพารักษ์ยินดีให้บริการ
สวัสดีครับ ขอนัดหมายเข้าเช็คระยะ 15,000 โล ลูกค้าชื่อคุณหนึ่ง เลขทะเบียนกไก่1991 เห็นไหมครับว่าการสั่งงานด้วยเสียงเป็นเรื่องง่าย และยังให้ความสะดวกสบาย แถมยังให้ความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนอีกด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับระบบสั่งงานด้วยเสียงที่จะช่วยให้ทุกท่านใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย และเพิ่มความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ปุ่มเดียวจบครบทุกความปลอดภัย